ครั้งนี้เอาห้านาทีก่อน นิ่งๆลูกนิ่งๆมันจะไปทางไหนปล่อยมันไป หนึ่งนาทีผ่านไป ทำไปเรื่อยๆ
อย่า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 ไปจับอย่าไปจับ
ตัดทำต่อ
เมื่อกี้มีใครชวนตัดวะ โอ้กระจอก
ทำต่อพอทำต่อ เติกเยี่ยม
โอ้จับตาฉัน
สองนาที พอด เริ่มใหม่ลูก กอดไว้ก่อนถ้าไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้กอดไว้ก่อน ถ้าถ้าลูกเก่งลูกที่มันที่ลาไงลูกลูกไปเก่งมันไงลูกก็เป็นธรรมชาติปล่อยให้เป็นธรรมชาติขามันจะตกปล่อยมันตก เทน้ำออก
พ่อพ่อ
ครับ
ใครจับขาเติก
บ่มี เตือกบ่ต้องกลางอะไรปล่อยให้เป็นธรรมชาติที่สุดเตือก บ่ต้องเก่งอย่าไปเก่งถ้าลูกเก่งลูกสิเมื่อยสิลาร่างกายปล่อย ปล่อยขามันจะย้อนไปทรงไหนก็อย่า เอออย่าเก่ง